จับกล้องเหรอ อ๋อที่กล้องมองไม่เห็นใช่ไหมใช่
ส้มตำครกละห้าสิบบาทครับห้าสิบทุกตำนะครับ
พี่ฟิล์มใส่ฟิลเตอร์ที่ผม ไม่มีสีฟ้าเลย
พี่เอานี้ใส่ถุงให้หน่อยดิ
สีฟ้าเลยนะ
ได้ได้ครับ
เท่มากเลยผมดูแล้วไม่กล้อง
เพราะว่าเดี๋ยวไปย่างเอาที่บ้าน
ดูแบบจับกล้องยังไง มีหน่อยจับกล้องไงเนี่ย
อืม
ทำไมครับจับกล้องดูผมมอง
เดี๋ยวไปไปเวฟให้ลูกชายไง
มันจะแห้งย่าง
จับกล้อง
เดี๋ยวไปเวฟ
สองร้อยใช่ไหม
เออ สองร้อยอันนี้ อันนี้ อันนี้ร้อยเก้าสิบ
สองร้อย
กับกับเอ
นี่ไงสลับสลับกล้องนี่ไง
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบ
ไอ้นี่ร้อยดิ
ลองขึ้นมาครั้งแรก
ห้าสิบบาท
ลองไลฟ์สดดู
อันนี้ร้อยเก้าสิบใช่ไหมเป็นสองร้อยเก้าสิบเป็นสี่ร้อยเก้าสิบ
เป็นยังไงคุณยายสวิง ไม่มีช่วงค้างเป็นเยอะ
ย่างไปแอบกินไป
นี่คือยายสวิงคนสวิง
ย่างไปแอบกินไป อร่อย
ตัวจริงเสียงจริง
บอกหน่อยแค่หนูรอรถยังไม่มาเลย
แต่นี้คนธรรมดาคน
ไม่รู้เดี๋ยวไปเว็บที่บ้าน
ไม่ค่อยเยอะ มีแต่คนที่ผมยายนั้นนะมาช่วยเหลือกัน
เท่ากับ สี่ ห้า
ยายก็อายุ
เจ็ด
หกสิบกว่าแล้วนะเอ้ยยายอายุเท่าไหร่เก้าสิบเอ็ดครับเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับยังแข็งแรงอยู่นะครับ
เจ็ดไม้
เก้ามาไหมงวดนี้งวดที่แล้วแปดไม่มา
อืม
อืม
เก้าต้องมานะครับ เก้าหนึ่งต้องมานะยายถ้าหนึ่งเก้าออกบ่อยด้วย
แปด
แปดไม่มาสักตัว
อืม
ไม่มาสักตัวด้วยนะจริงๆ
เออเดี๋ยวงวดนี้แปดจะมากันดูนะมันไอ้นัทให้หกอีกแล้ว
แล้วมันมีการบอกว่าให้เจ้ามือเขามั่ง มันควรไหม
ลองดู
ก็จะปีกอร่อยจริง ทุกอย่างอร่อยหมดอะ พอละ
ดีแวะมาหายาย ล้างมือตรงนั้นได้เลยนะครับ เราเข้ามาช่วยตลอด เพราะว่าเรื่องแบบ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านคุณยายสวิงนะครับแม่ค้าส้มตำอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ขายอยู่ที่หาดหญิงยาย นี่นะครับบอกให้แล้วนะครับ
จ้ะ
เก้าสิบเอ็ดแล้วคุณยายปีนี้นะครับ
อืม อืมอืมอืม
ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่
สิบบาทครับ
เอาข้าวเหนียวห่อสิบบาทก็ห้าร้อยสิบบาท
เอาเฮ้ยเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงมาเหรอ
ไม่เคยสมุนอยู่
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวสิบบาทโอเค
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจ่ายเงินสดยายเข้าไปแล้วกัน
เนี่ย
เป็นเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยสิบบาท
ยายจ่ายแบงค์พันได้ไหม
ได้จ้ะ
เอ้ ขอบคุณหลายๆส่งกระแสจิตไปก็ได้ ห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยสิบบาทอ่ะ เดี๋ยวจ่ายยายไปสิบบาทก่อน
ไอ้กล้วยใช่ไหมครับ
อืมไปช่วยเขายก ยาย
มีช้อนไหมอ่ะ
ยายเขามือสั่นไงช่วยเขา
มีมีช้อนครับ
เออ
ช่วยยายยกจานเก็บเก็บจานให้
เอาแบบนี้ไหม
อืม อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปนั่งกินตรงนู้นเนาะ
เมื่อกี้ใครบอกจะเอาข้าวเหนียวนะครับพี่
สอง
สองสองห่อ
เฮ้ยสามที่เรามาสามคนนี่บ้า
พี่มาสามคนจริงเหรอ
สามคน
สาม
หนึ่ง
เดี๋ยวเอาถุงใส่ไก่ด้วยจ้ะ
ไหนครับ
นี่
ถุงใส่ไก่ด้วย
ใส่ไก่ก็ได้ครับ
นี่ถุงถึงร้อยไม่ต้อง
เนี่ยอันเออใช่ใช่เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยแต่ปีกสองไม้
เจ้า ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องช้อน เจ้านั้นช้อนยัง
คุณยายคุณยายทอนให้สาว
ไม่ต้องซ้อนไม่ต้องซ้อน ทีแรกเขาให้มาสามร้อยผมคิดว่าข้าวเหนียวมันพอแล้วพี่
คุณยาย คุณยาย
อ๋อ
ทอนให้สาวห้าร้อย
บอกบอกเขายัง
ปีกด้วยนะ
ทอนแบงค์ห้าร้อย
อ้าว
เนี่ยปีกสองไม้
อีกสี่ไม้ก็เป็นสองร้อยใช่ปะ
จากสามร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบ
เออ
นี่สาม
ถูกไหมเอาให้ถูกนะ
เป็นห้าร้อยยี่สิบ
ห้าร้อยยี่สิบ
ฮะ
ห้าร้อยยี่สิบป่ะครับ
ใช่
ใช่เอาถุงหิ้วใหม่ดิเออนี่ก็ได้แต่นี่
ให้
น่ากินมากครับ เมื่อกี้ให้แบงค์แรกมานะครับ
แบงค์พันค่ะกับเศษยี่สิบบาท
น้องยาย
คุณยายคะขอขอไอ้นี่ด้วยขอซื้อขอซื้อไอ้เนี่ย
อะไรจ๊ะ
อะไรถ้วยอะจ้ะเนี่ยเนี่ย
หนูหยิบเอาเลยลูกไม่ต้องซื้อละ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับไม่เป็นไรครับ
ขอไหมคะ
อยากกิน
พอ
กันเอง
เอออยากกินยายบอกตำเองค่ะ
ที่บนรถเลยครับพี่ แน่นอนจริง
แบบเดี๋ยวจะไปเที่ยวในไร่ต่อไง
ๆอ๋อ
คุณยายขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ของคุณยายนะครับ นอกจากจะมีส้มตำก็จะมีเป็นตำปลาร้ากับ
ไม่ระยองค่ะ แต่รถกรุงเทพ
โชคดีนะครับ
ตำไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ให้ดูตรงนี้ก่อนโอ้โหทุกคนแบบไก่ย่างนะแบบน่าทานมากๆนะครับ นี่ให้ดู โอ้โห นี่นะ นี่เดี๋ยวดูคุณยาย
หนูเอาเผ็ดไหมเนี่ยพอดีเนาะ
ตำส้มตำ เอาเผ็ดพอดีครับ นี่อันนี้ของของคุณยายขายเท่าไหร่ห้าสิบ
ส้มตำห้าสิบทุกอย่าง
นะครับครกละห้าสิบบาทนะครับ
เอาตัวเปล่าจ๊ะ
อ่าตัวตัวไม่เอาครับ
แต่น้ำนะ
<laughs> ฉีกไม่เป็น <laughs> เอาแต่น้ำนะครับ นี่นะถ้าเกิดใครของของคุณยายเนี่ยนะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะ
พี่อยู่นี่ทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่
แบบ
เดี๋ยวเพื่อเดี๋ยวผมใส่แมสไม่ไปไหนมานี่
โอ้โห
มานั่งเล่น
เป็นตัวตัวเลยนะครับ
ได้ได้ผมจะกลับประมาณสี่โมงครึ่งไปรับลูก
จ้ะ บางคนเขาก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบเนาะ
ครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีคนที่เข้ามานะครับตอนนี้อยู่กับคุณยายสวิงนะครับ
นี่อันนี้ของคุณยายขายทุกวันไหมครับ
จ้ะ
ขายทุกวันไหม
ทุกวันจ้ะ
ทุกวันเลยนะครับ
จ้ะ
นี่นะแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะครับที่ระยองนะครับ เขาเรียกว่าตรงนี้อ่าลานหินขาวนะครับ ลานหินขาวตำบลบ้านบ้านเพนะครับจังหวัดระยองนะฮะ
มีร้านปลาช้าสนใจไหม
อืม
ร้านปลาช้า
เราเช้าผมไปอยู่แล้ว
อืม
ที่เพไอที่เนี่ย
นี่นะ
ใช่สวนสว่าง
ครับ
นี่นะครับทำเองคนเดียวทุกอย่างทุกคนครับทำทุกอย่างทุกอย่างครับเตรียมของเก็บล้างอ่าทำของขายทุกอย่างนะครับทำคนเดียวนะครับบางคนบอกว่าพี่ปูลูกค้าเอ่อพอพอมีพี่ปูครับมามาหาได้พี่ปู นั่งเป็นเพื่อนผมก็ยายหน่อยเหงาวันนี้ไม่มีคนเลย ยายพี่ปูมาดูพี่ยาย
จ้ะ
ไปเดี๋ยวผมกลับก่อน
ได้ครับพี่เป้
เอาร้าน สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
จ้ะขอบคุณจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุก
จ้า
สวัสดีครับ
คนครับสวัสดีครับ
หนูไม่ทานไหมวันนั้นจ้าวันดีจ้า
มามามาเดี๋ยววันไหนมาอีกทีดีกว่า
จ้า
หนึ่งพันสองร้อย user ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้เราเป็นเป็นหน่วยงานเหมือนกันครับที่ที่มาดูแลแล้วก็เป็นที่สองของของพี่เป้คนที่มาช่วยยายตั้งแต่ก่อนผมนะครับคนที่พาผมได้มาเจอคุณยายนะครับตอนเขาเข้ามาอีกนะครับ กับขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับทำให้คุณยาย มีวันนี้นะครับ นี่นะคุณยาย ก็ติดต่อมาได้เลยครับ ทักมาได้อยู่ตรงไหนครับ ก็มาไม่ถูกก็ทักมาถามได้ครับ คุณยายอยู่ตรงลานหินขาวนะครับ คุณยายอยู่ตรงที่ ลานหินขาวระยองนะครับ สำหรับคนที่ถามหาลูกหลานนะครับ บอกว่าลูกหลานไปไหนทำไมไม่มาดู แล้วก็ยังไม่รู้จักคุณยายก็ไปดูได้นะครับในในรายการปัญญาปันสุขนะครับ ก็ไปดูสุขของอากาศไปแล้วนะครับ มีเรื่องราวของคุณยายและครอบครัวนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวของผมเป็นใครมาจากไหนทำไมมาดูแลคุณยายนะครับ มาไลฟ์สดคุณยายมาถ่ายคลิปนะครับ ก็ผมก็มาหาคุณยายตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ ประมาณเก้าปีนะครับ ที่มาอยู่คุณยายนะครับ